สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะไป ตามหาอาหารเต้าหวยกันค่ะหลังจากที่ขาดมาทั้งหมด
Okay.
5 เดือนนะคะราคาปกติของอาหารเต้าหวยถุงละ900 บาทตอนนี้ขึ้นไป 3,000 บาทนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดหรือใดๆก็ตามนะคะไม่สามารถส่งออกมาได้ค่ะหน้ามืดตามัวรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้เต้าหวยต้องกินยาถ่ายนะคะเดี๋ยวจะเอายาถ่ายให้ดูทุกวันค่ะ วันละ2 ครั้งเช้าเย็นครั้งละ4 ml ค่ะไม่งั้นเต้าหวยไม่สามารถอื้อออกได้ แม้แต่กินยาถ่ายแล้วนะคะบางวันอื้อไม่ออกก็ต้องสวนก้นอีก3 วันผ่านไป5 วันผ่านไปถ้าเต้าหวยยังอื้อไม่ออกป้าพาก็ต้องใช้ที่สวนก้นเด็กอะ สวนก้นเต้าหวยอีกค่ะ อะไรจะขไหนหนาดนะคะในวันนี้นะคะคุณหมอโทรมาบอกแล้วค่ะว่า อาหารมาแล้วค่ะ อาหารแมวมาแล้วนะคะเราจะต้องขับรถไปประมาณหลายกิโลค่ะใช้เวลาประมาณ45 นาทีเพื่อจะไปเอาอาหารถุงนี้ค่ะ <laughs> ยากเย็นแสนเข็ญมากๆนะคะแล้วอลิสหรือว่าใครก็เห็นไม่ได้ค่ะอยากจะกินด้วยจริงๆแล้วทุกคนก็จะไม่เข้าใจว่าแม่ทำไมต้องรักเต้าหวยมากกว่าคือเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามีเต้าหวยคนเดียวค่ะมีเต้าหวยตัวเดียวค่ะที่ท้องผูกนอกนั้นเขาก็ปกติแต่เห็นลิชี่นะผูกอยู่ในเนืองอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้ลิชี่กินเต้าหวยไม่ยอมกินแต่ให้ดูนี่นะคะอันนี้ถุงละ800 บาทค่ะไหนให้ดูไหนละ800อ๋อ นี่ฝั่งนี้ อันนี้คือถุงละ800 บาทนะคะอันนี้เป็นไฟเบอร์ของอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะปกติแล้วที่เราใช้คือถุงละ900ใช่ไหมไฟเบอร์อะแต่ เต้าหวยไม่กินค่ะป้าพาเห็นแล้วเต้าหวยกินแล้วก็อ้วกออกมาค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะทุกคน ซื้อมายังเหลือเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวจะลองเอาให้ลิชชี่กินว่าลิชชี่จะกินไหมจะให้เขากินเฉพาะอยู่ในห้องละกันเพราะว่ามีแมวตัวดำมาชอบแอบไปในห้องสลาไปกินอีกค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้ลิชชี่กินแล้วก็ดูว่าลิชชี่จะถ่ายดีขึ้นไหมเนาะอันเนี้ยคือของเหลือว่างั้นเถอะให้ลิชชี่ เดี๋ยวเราไปดูอาหารหน้าตาเดี๋ยวเราไปดูอาหารแมวหน้าตาราคา 3,000 กันเลยค่ะไปกันเลยค่ะแค่2 กิโลนะคะขอบอกนะคะขอบอกไปค่ะแม็กซิม่านะ15 กิโลยังแค่700 800 900ประมาณนั้นเองนะ15 กิโลนะแต่อันนี้คือ2 กิโลนะทุกคน พูดแล้วแบบนะแต่ละตัวก็ดูแลอย่างดีนะคะจะว่าไม่ได้นะคะดูแลอย่างดีกำลังมีแค่นี้จริงๆนะ you know you understand you know you know โอเคเราไปกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนมาค่ะเราถึงแล้วนะคะนี่ค่ะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะเขาจะมีแบบนี้เนาะจริงๆแล้วว่าหน้าตาแมวเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้จะเขียนนะคะว่าไฟเบอร์ค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึงเห็นไหมคล้ายๆกันเห็นไหมคะแต่ตรงนี้เขาไม่ได้เขียนไฟเบอร์เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆจริงๆเป้าค่ะจะซื้อผิดหลายครั้งแล้วน่ะในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่มีขายนะคะมีมาให้ที่โรงพยาบาลคุณหมอแค่3ถุงเท่านั้นนะคะ ขาดแคลนมากแต่ที่นี่คือราคานี้นะคะ900 บาทนะคะแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตก็คือราคาพุ่งมากค่ะ <laughs> คุณหมอขายให้880นะคะคุณหมอบอกน่ารักที่สุดแล้วก็เก็บไว้ให้พาเนาะ เต้าหวยได้กินแล้วดีใจมากเลยนะคะดีใจมากๆถึงมากที่สุดเลยนะคะนี่ค่ะให้ดูเดี๋ยวเราจะไปเทให้เต้าหวยกินกันเลยเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านนี่คือเหาะมาไกลมากนะคะเพื่อจะมาเอาอาหารถุงเดียวนี้นะคะใหม่เลยนะเอี่ยมมากค่ะ ดีใจสุดๆค่ะไปกันเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะเราถึงเต้าหวยกันแล้วนะคะคนนี้เขาจะรอค่ะเขาจะรอค่ะเขาจะรอค่ะ รู้ไหมคะว่าเขารออะไรค่ะเขาคิดว่าเต้าหวยได้กินอาหารดีกว่า
อ๋อ
ใช่ไหมน้องเกด
ใช่
และดูหน้าเต้าหวยสิฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ในกรงนะ นึกออกไหมเห็นไหมแม่ทำหน้าทำตาเหมือนแบบ
อยากกิน
อยากกินอะ เอาอาหารเต้าหวยออกมาให้เขาเลยเพราะว่าอันนั้นน่ะใช้ไม่ได้ อันนั้นคืออาหารลดน้ำหนักผสมกันกับอาหารของอลิสเอาให้อลิสเลย อ่ะอลิสอ่ะของเจ้าดีใจปะ
โอ้กิน
<laughs> กินกินนี่แม่เตรียมเอาไว้แล้วเกด
อ๋อ
อันนั้นมองตามวันนี้ว่านี้คืออะไรนี่ว่างเปล่าไม่มีอะไรแหม เราต้องทำท่าแอบแอบเต้าหวยเองโชคดีมากเลยนะไหนขอดูทำไมมันมีหลายกระมังจังออกกระมังนม
ใช่
เอากระมังนมออกมา โอเคเต้าหวยเต้าหวยหนูไม่ต้องกินยาถ่ายแล้วลูกแม่มีอาหารมาให้หนูแล้วอ่ะแกะเลยแกะอาหารเทเลย โอ้ยมีแต่คนอยากจะสนใจนะเกด โอเคพอโอเคประมาณนี้นะ อ่ะกินแล้วท้องเสียเด้อ ถ้าคนที่ไม่ได้ มาแล้วเต้าหวยอ่ะเต้าหวยไม่ได้กินมา5 เดือนนะคะทุกคน5 เดือนค่ะคิดถึงไหมมาเร็วเข้า ดูอุ้ยมีขี้อยู่ตรงนั้นด้วยทุกคนเดี๋ยวพ่อพาเอาขี้ดู นี่ ขี้แข็งเป๊กอ่ะเขาแข็งมากอ่ะจับได้เลยน้ำนี่ต้องเปลี่ยนให้เขาด้วยนะคะ น่าเห็นไหมเต้าหวยกินใหญ่อ่ะน้องเกดเปลี่ยนน้ำให้ด้วยค่ะอันนี้ขอกบขี้หน่อยกบขี้ให้ดู <laughs> กินเลยลูกเต้าหวยกินเลยคิดถึงไหม ถ้าเต้าหวยกินอันนี้นะเขารู้นะเขาก็จะอื้อออกค่ะทุกคนเห็นไหมเขากินเลยเขารู้หน้าที่เลย ท้องไส้เขาอ่ะก็จะแบบขับถ่ายดีค่ะทุกคนบางทีต้องหวยกินหมดถ้วยเลยนะแม่ป้าพาไม่ให้ใครกินแล้วเพราะว่าตอนนี้หายากมากค่ะทุกคน กินจริงๆนะคะอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูยาถ่ายด้วยเดี๋ยวให้เกดเอายาถ่ายมาแล้วพอเขากินเสร็จนะเขาก็จะกินน้ำเยอะทุกคนซึ่งเขาอะรู้ระบบของเขาแล้วเขาทำอย่างนี้มาเป็นประมาณปีกว่าแล้วนะแล้วอยู่ๆอาหารหมดต้อง5 เดือนอะทุกคนปรับตัวไม่ทันนึกออกปะ เห็นไหมเขากินใหญ่เลยคือเขาว่าไม่งอแงเลยนะถ้าเป็นอาหารเนี้ยเขาจะรู้หน้าที่เลยคือเขากินเลยค่ะเป็นยาถ่ายสำหรับเด็กนะอันนี้ป้าพาซื้อมาขวดละ100 บาทค่ะทุกคนใช้มาทั้งหมดอันนี้ขวดที่3แล้วให้เต้าหวยกินเช้า 4 ml แล้วก็เย็น 4 ml แล้วแต่แมวนะอึแข็งแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะเต้าหวยไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้กินก็ทำให้เขาถ่ายไม่ออกก็ต้องสวนนะสงสารน้องมากเลยทุกคน วันนี้นะคะ จากที่ป้าพาเคยเห็นราคาใน Shopee แพงสุดคือ 3,000 นะตอนนี้ตีไป 7,900 ค่ะทุกคนดู ขึ้นรูปให้ดูนะ 7,900 กว่าบาทแล้วนะคะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ค่ะแต่ว่าก็จะมีคนที่เขาขายตามราคาคือ900เห็นนะมี 1,200 มี 1,300 ค่ะ ก็อ่ะมันไม่มีของอะเนาะทุกคนก็อาจจะขึ้นราคากันได้เหมือนแมสเลยนะเหมือนหน้ากากอนามัยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนหายากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเต้าหวยโชคดีมากๆเลยนะคะคุณหมอเก็บไว้ให้นะ มีมาแค่3ถุงเองเก
ทำถุงยังไหวว่าค่ะ
ใช่ให้มาร้านละแค่3ถุงคุณหมอให้เราอ่ะคิดดูแล้วคุณหมอขายเราแค่880เกต อย่างดีอ่ะคุณหมอบอกเอาแบบให้เฉพาะคนที่เหมือนแบบดูแลกันมาเพราะจริงๆคุณหมอสวนก้นน้องเต้าหวยอ่ะครั้งละ 1,200 อ่ะมาเกือบ5รอบแล้วทุกคน เจ๋งไหมมันก็ต้องยอมเสียนะบางอย่างอะนะทุกคน ไปแล้วยังไงเต้าหวยก็ต้องอยู่ในกรงนะลูก ขอบคุณมากๆเลยนะเนี่ยเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่ท้องผูกเนาะค่ะคนที่ท้องผูกแมวที่ท้องผูกนะคะเอาให้ดูว่าเราแก้ปัญหาเอ้าจะขี้ดูเลยเหรอมันจะขนาดนั้นของมันจะดีขนาดนั้นเหรอเกรซ ถ้าขี้ออกนี่มันใช่เลยนะ จะดีขนาดนั้นไม่ได้นะเต้าหวยเองขายของเก่งถ้าอย่างนั้นน่ะมันไม่มีขายตอนเนี้ยไม่มีใครมีนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูน้องขี้ก่อนนะก็ลากันไปแค่นี้เนาะเดี๋ยวปิดคลิปให้นะคะขี้จริงๆว่ะเกสโอ้โหสุดยอดเลยอะของมันดีจริงอะ
กินปุ๊บขี้ปั๊บ
เออกินปุ๊บขี้ปั๊บจริงๆอะ คือไม่ได้กินนานแล้วอะแม่ขอดูอื้อหน่อยแม่อยากรู้มากว่ามันแข็งแค่ไหนตอนเนี้ย ถ่ายไม่ชัดนะทุกคนไม่เป็นไรเนาะทุกคนไม่ได้อยากเห็นหรอกแต่ป้าพาอยากเห็น เล่นอะไรกันอีกอะทั้งนั้น คือเราแบบจ้องมองขี้ของเต้าหวยแบบรัวๆ เต้าหวยต้องกินน้ำเข้าไปด้วยลูกไม่งั้นมันก็ไม่ออกไง เห็นไหมทรมานไหมทุกคนไม่ออกเลยนะเนี่ย เป็นแบบ หลายนาทีอะ อยู่กันแบบนี้ค่ะทุกคนจริงๆไม่ออกจริงๆมันเหมือนกับว่าลำไส้เขาอะ มันไม่สามารถขับของเสียออกได้เลยอะทุกคน เหมือนมันไม่บีบรัดแล้วมันก็ไม่ไหลออกมาเองอะค่ะ แบบท้องผูกไม่ออกหรอกป้าว่านะ เพราะว่าต้องกินน้ำเข้าไปด้วยค่ะ เขาปวดอยู่นะเนี่ยแต่เขาอึไม่ออกอะทุกคนทรมานนะใครเคยมั้งอะ เพราะว่าป้าพาเป็นคนที่ถ่ายยากมากก็เลยจะเข้าใจน้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ระบบขับถ่ายกลับมาปกติแล้วเพราะว่ากินน้ำเยอะ เช้ามาเนี่ยจะกินน้ำขวดใหญ่อะ 1,500 ml ขวดหนึ่งเลยนะ ไม่ออกอะทุกคนทรมานนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก็ออกค่ะเดี๋ยวก็ออกกินอันนี้เข้าไปเดี๋ยวก็ออกไหนจุกก้นไหมจุกก้นอยู่ด้วย ทรมานเนาะสงสารค่ะ ไปละ